เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน
สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ เบา Podcast วันนี้เป็นหนังสือเสียงเล่มที่มีชื่อว่ากลัว เขียนโดยท่านติช นัทฮัน พระภิกษุชาวเวียดนาม วันนี้เป็นตอนที่สามค่ะ มีชื่อว่าความกลัวแต่กำเนิด ไปฟังกันค่ะ พวกเราหลายคนพบว่าตนเองมักจะคิดถึงสิ่งต่างๆ ที่กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกกลัวและเศร้าโศก เราล้วนมีประสบการณ์ที่เคยเป็นทุกข์ในอดีต และมักจะหวนคิดถึงความทุกข์ในอดีตนั้นบ่อยๆ เรากลับไปเยี่ยมเยียนอดีต ทบทวนและเฝ้าดูภาพยนตร์แห่งอดีต แต่หากว่าเรากลับไปเยี่ยมเยียนความทรงจำโดยไม่มีสติหรือความตระหนักรู้ ทุกครั้งที่เราเห็นภาพเหล่านั้น เราก็จะเป็นทุกข์อีก สมมุติว่าเธอเป็นเด็กน้อยที่ถูกทำร้ายและเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เธอเปราะบางและอ่อนไหว เธอรู้สึกกลัวอยู่ตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าจะปกป้องตัวเธอเองได้อย่างไร นั่นอาจเป็นเพราะในจิตใจของเธอยังคงสืบเนื่องการถูกทำร้ายนั้นอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงแม้ว่าบัดนี้เธอจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เธอไม่ใช่เด็กที่เปราะบางอ่อนไหว และป้องกันตัวเองไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่เธอก็ยังคงสืบเนื่องประสบการณ์ที่เป็นทุกข์ของเด็กคนนั้น เพราะเธอมักจะไปเยี่ยมเยียนความทรงจำเหล่านั้นอยู่เสมอ แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นความเจ็บปวดก็ตาม มีภาพยนตร์ มีคลังรูปภาพอยู่ในจิตสำนึกของเธอ ทุกครั้งที่จิตใจของเธอกลับไปหาอดีต และมองดูรูปภาพหรือภาพยนตร์นั้น เธอก็จะเป็นทุกข์อีก สติจะคอยเตือนเราว่าการดำรงอยู่ณที่นี่และขณะนี้นั้นเป็นไปได้ และคอยเตือนเราว่าปัจจุบันขณะนั้นมีพร้อมสำหรับเราอยู่เสมอ เราไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเหตุการณ์ที่ผ่านมานานแล้ว สมมุติว่าใครบางคนเคยตบหน้าเธอเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน สิ่งนั้นจะถูกบันทึกเป็นภาพในจิตใต้สำนึกของเธอ คลังของจิตใต้สำนึกนี้มีภาพยนตร์และภาพในอดีตมากมาย และมันมักจะฉายซ้ำอยู่ตลอดเวลา และเธอมีแนวโน้มที่จะกลับไปดูสิ่งเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้ง เธอจึงยังคงทุกข์ต่อไป ทุกครั้งที่เธอเห็นภาพ เธอก็จะถูกตบหน้าอีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงอดีต เธอไม่ได้อยู่ในอดีตอีกต่อไปแล้ว เธอดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะ สิ่งนั้นเคยเกิดขึ้น ใช่ ในอดีต แต่อดีตได้ผ่านไปแล้ว สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในขณะนี้คือภาพและความทรงจำ ถ้าเธอยังคงเดินทางย้อนกลับไปในอดีต เพื่อทบทวนภาพเหล่านั้น นั่นเป็นสติที่ไม่ถูกต้อง มิจฉาสติ แต่หากเรามีฐานรากอยู่ในปัจจุบันขณะ เราจะมองอดีตด้วยสายตาที่ต่างไป และแปรเปลี่ยนความทุกข์นั้นได้ ในบางครั้งเมื่อเธอเป็นเด็กน้อย มีคนแย่งของเล่นของเธอไป เธอเรียนรู้ที่จะร้องไห้ เพื่อพยายามจัดการแก้ปัญหาของเหตุการณ์นั้น หรือยิ้มออดอ้อนผู้ที่ดูแลเธอ เพื่อให้เขานำของเล่นนั้นคืนกลับมาให้ เมื่อเติบโตขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะสร้างรอยยิ้มแบบนักการทูต นั่นเป็นหนทางเดียวที่เธอจะรับมือกับปัญหาเพื่อมีชีวิตรอด เธอเรียนรู้โดยไม่รู้ว่าเธอกำลังเรียนรู้ ความรู้สึกว่าตัวเธอเองนั้นเปราะบาง อ่อนไหว ปกป้องดูแลตัวเองไม่ได้ รู้สึกว่าต้องการใครสักคนมาอยู่ด้วยตลอดเวลา ความรู้สึกเหล่านี้ยังคงอยู่เสมอ ความกลัวแต่กำเนิดและโฉมหน้าต่างๆของมัน ความต้องการแต่กำเนิดก็ยังคงอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา เด็กทารกที่มีทั้งความกลัวและความต้องการคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ในตัวเราตลอดเวลา ถึงแม้ว่าทุกอย่างดูเรียบร้อยเป็นปกติดีในสถานการณ์ปัจจุบัน พวกเราบางคนยังมีความซึมเศร้าและเป็นทุกข์ นี่เป็นเพราะเรามีแนวโน้มที่จะฝังอยู่ในอดีต เรารู้สึกสบายกว่าที่จะสร้างบ้านอยู่ที่นั่น แม้ว่าบ้านหลังนั้นจะเต็มไปด้วยความทุกข์ บ้านหลังนั้นอยู่ในส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของเรา ที่ซึ่งภาพยนตร์แห่งอดีตถูกฉายซ้ำอยู่ตลอดเวลา ทุกคืนเธอจะกลับมาดูภาพยนตร์และความทุกข์เหล่านี้ และในอนาคตก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าความกังวลถึงภาพความกลัว และความต้องการจากอดีตเหล่านั้น อย่ากลัวอดีต เพราะเป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะถูกตรึงอยู่กับอดีต อดีตมีประโยชน์ในการเตือนให้เราดำรงอยู่กับปัจจุบัน ที่หมู่บ้านพลัมเราใช้ระฆัง เมื่อได้ยินเสียงระฆัง เราจะฝึกการหายใจเข้าและออกอย่างมีสติ และกล่าวว่า ฉันฟังเสียงระฆัง เสียงอันประเสริฐนี้นำฉันกลับบ้านที่แท้จริง บ้านที่แท้จริงของฉันอยู่ที่นี่ ในขณะนี้ อดีตไม่ใช่บ้านที่แท้จริงของฉัน เธออาจต้องบอกเด็กน้อยในตัวเธอว่า อดีตไม่ใช่บ้านของเรา บ้านของเราอยู่ที่นี่ ที่ซึ่งเราสามารถใช้ชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง เราสามารถรับการบำรุงหล่อเลี้ยง และเยียวยาทั้งหมด เท่าที่เราต้องการได้ในปัจจุบันขณะ ความกลัว ความกระวนกระวาย และความเจ็บปวดรวดร้าว ซึ่งเราเคยประสบมายังคงอยู่ตรงนั้น เพราะเด็กน้อยในตัวเราคนนั้นยังไม่เป็นอิสระ เด็กน้อยคนนั้นกลัวที่จะออกมาสู่ปัจจุบันขณะ และด้วยสติของเธอ ลมหายใจของเธอ ก็จะสามารถช่วยเด็กคนนั้นให้เขารับรู้ได้ว่าเขาปลอดภัยและเป็นอิสระ สมมุติว่าเธอไปชมภาพยนตร์ จากที่นั่งของเธอในส่วนของผู้ชม เธอมองไปยังจอภาพยนตร์ เรื่องมีอยู่ว่า ผู้คนบนจอกระทบกระทั่งกัน และข้างล่างในกลุ่มผู้ชม เธอร้องไห้ เธอรับรู้ราวกับว่ามีเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นบนหน้าจอนั้น และนั่นคือสาเหตุที่เธอหลั่งน้ำตา และมีอารมณ์ร่วม ความทุกข์นั้นจริง น้ำตาก็จริง แต่เมื่อเธอลุกขึ้นไปสัมผัสที่หน้าจอนั้น เธอไม่เห็นคนจริงๆเลยสักคน ไม่มีอะไรเลยนอกจากแสงไฟริบหรี่ เธอไม่อาจพูดคุยกับคนบนหน้าจอนั้น ไม่สามารถเชิญพวกเขาไปดื่มชา ไม่สามารถหยุดหรือตั้งคำถามกับพวกเขาได้ แต่สิ่งเหล่านี้ก็สร้างความทุกข์จริงๆให้เกิดขึ้น ทั้งในร่างกายและจิตใจของเธอ ความทรงจำเป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์จริงๆขึ้นมา ทั้งทางด้านอารมณ์และทางกายภาพ แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่ได้เกิดขึ้นในขณะนั้นก็ตาม เมื่อเรายอมรับได้ว่าเรามีนิสัยที่ชอบย้อนภาพเหตุการณ์ในอดีต และตอบโต้ต่อเหตุการณ์ใหม่ คล้ายกับเหตุการณ์เดิมที่ผ่านมาแล้ว เราจะเริ่มสังเกตเห็นพลังนิสัยนั้นปรากฏขึ้น และเราก็สามารถที่จะเตือนตัวเองอย่างอ่อนโยนได้ว่า เรามีทางเลือกอื่นๆอีก เราจะมองช่วงเวลาขณะนั้นอย่างที่เป็น ช่วงเวลาแห่งความสดชื่น และถอยห่างจากอดีตได้ เมื่อเรามองช่วงเวลานั้นด้วยความกรุณา เราสามารถจัดสรรเวลาและพื้นที่ว่างขึ้นมาได้ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่วุ่นวาย แต่เป็นช่วงเวลาอันเงียบสงบ เพื่อที่จะบอกกับเด็กน้อยผู้เป็นทุกข์ และมีบาดแผลในตัวเราว่า เธอไม่ต้องเป็นทุกข์อีกต่อไป เราจะจับมือและชวนเธอให้มาอยู่ในปัจจุบันขณะ และประจักษ์ในความมหัศจรรย์ของชีวิตซึ่งเป็นจริงแล้ว ณ ที่นี่ในขณะนี้ มากับฉันเถิดที่รัก เราโตแล้ว ไม่จำเป็นต้องกลัวอีกแล้ว ไม่เปราะบางและอ่อนไหวอีกแล้ว เราไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เธอต้องสอนเด็กน้อยในตัวเธอ ชวนเขาให้มาอยู่ และใช้ชีวิตร่วมกับเธอในปัจจุบันขณะ แน่นอนว่าเราสามารถสะท้อนและเรียนรู้อดีตอย่างมีสติ แต่เราจะต้องทำสิ่งนี้โดยยืนอยู่อย่างมั่นคงในปัจจุบันขณะ เพื่อที่เราจะมองอดีตได้อย่างแยบคาย และเรียนรู้โดยไม่ถูกดูดกลับเข้าไปในอดีต แล้วจมลงไปกับมัน พิจารณาอนาคตโดยปราศจากความกลัว ในทำนองเดียวกัน เราสามารถตระเตรียมอนาคตโดยไม่ถูกครอบงำด้วยแผนการล่วงหน้าของเรา บ่อยครั้งที่เราไม่ได้วางแผนอะไรเลย หรือไม่ก็ถูกตรึงอยู่กับแผนการที่ครอบงำเอาไว้ เพราะว่าเรากลัวอนาคตและความไม่แน่นอน ปัจจุบันขณะคือช่วงเวลาที่เราต้องบริหารจัดการ เมื่อเธอปักหลักอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริง เธอสามารถที่จะวางแผนสำหรับอนาคตได้ดีขึ้น การดำรงอยู่อย่างมีสติในปัจจุบันไม่ได้ห้ามการวางแผน แต่หมายถึงให้เธอรู้ว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะสูญเสียตัวเองไปกับความกังวลและความกลัวในเรื่องของอนาคต หากเธอตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันขณะ เธอจะนำอนาคตนั้นมาอยู่ในปัจจุบัน เพื่อที่จะมองมันอย่างลึกซึ้ง โดยไม่สูญเสียตัวเองไปกับความกระวนกระวาย และความไม่แน่นอน หากเธออยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง และเรียนรู้ที่จะดูแลปัจจุบันขณะนี้อย่างดีที่สุด เท่าที่เธอทำได้ ก็ถือว่าเธอได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออนาคตของเธอแล้ว อดีตก็เป็นเช่นเดียวกัน คำสอนและการฝึกเจริญสติไม่ได้ห้ามการมองอย่างลึกซึ้งเข้าไปในอดีต แต่ถ้าเราปล่อยตัวเองให้ดำดิ่งลงไปในความเศร้าโศกเสียใจในอดีต นั่นไม่ใช่การมีสติที่ถูกต้องหรือสัมมาสติ ถ้าเราดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะได้เป็นอย่างดี เราจะนำอดีตนั้นมาอยู่ในปัจจุบัน และมองอดีตได้อย่างลึกซึ้ง เธอจะสามารถพิจารณาทั้งอดีตและอนาคตได้อย่างดียิ่ง เมื่อเธอดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะ ในความเป็นจริงแล้วเธอสามารถเรียนรู้จากอดีต และวางแผนอย่างดีที่สุดสำหรับอนาคต เมื่อเธอตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันขณะ หากเธอมีเพื่อนที่กำลังเป็นทุกข์ เธออยากจะช่วยเหลือเขา เพื่อนที่รัก เธอปลอดภัยแล้ว ขณะนี้ทุกสิ่งเป็นปกติดี เหตุใดเธอยังคงเป็นทุกข์ อย่ากลับไปหาอดีตเลย มันเป็นเพียงปีศาจร้าย มันไม่ใช่ความจริง และเมื่อใดที่เรายอมรับได้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงภาพยนตร์และรูปภาพ ไม่ใช่เรื่องจริง เราก็จะเป็นอิสระ นี่คือการฝึกเจริญสติ จบบทที่สามของหนังสือเสียงกลัวนะคะ แล้วพบกับตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอให้มีชีวิตที่เบิกบานและเป็นอิสระจากความกลัวนะคะ